ดแมงจีนูนโรยเกลือทอดกรอบ แซ่บแซ่บนัวๆเลยจ้ะสวัสดีค่ะพ้อกันคือเก่าจ้ะกับอีหล่าพาเพลินเนาะจ้ะมื้อนี้หล่ามีเมนูหากินยากเนาะค่ะพี่น้องเป็นเมนูทางภาคอีสานแล้วก็จะเป็นแมงจีนูนใหญ่ที่ค่อนข้างจะหากินได้ยากเนาะค่ะ มื้อนี้ หล่าได้มา อุ้ยเป็นร้อยโตพู้นเด้อค่ะพี่น้อง ทอดใส่ใบมะกรูดกรอบๆหอมๆค่ะพี่น้องมามื้อนี้มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง โตเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ค่ะ แกะเปลือกออกก่อน สามารถกินได้ทั้งโตเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นัวแรงค่ะ อันนี้หล่าได้มาจาก พี่สาวแถวบ้านเนาะค่ะเพิ่นไปหาขุดเนาะค่ะเพิ่นเอามาขายนะจ๊ะ ค่ะพี่น้อง ทอดกรอบๆโรยเกลือจักหน่อยนะคะพี่น้อง แซ่บบักคักเลยจ้ะ มีผู้ใดเคยกินแหน่บ่น้อจ้ะ เป็นแมงจีนูนใหญ่ ถามว่ากินทั้งปีกได้บ่ได้คือกันจ้ะแต่ว่าแข็ง คันผู้ใดสามารถเคี้ยวละเอียดได้ก็กินได้เด้อจ้ะปีกเพิ่น ท้องเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยค่ะ ท้องเหลืองๆนี่คือ เพิ่นไข่เนาะค่ะ ยามนี้ฤดูนี้ แมงจีนูนเพิ่นไข่ ไข่เต็มท้องเลยจ้ะ พู้นนะคะ มัน อุ้ยเห็นบ่จ๊ะพี่น้อง แถวบ้านหล้าหากินยากแล้วจ้ะ ถ้ามีก็มีแบบคนละพันธุ์เนาะค่ะ มันจะมีแบบหลายสายพันธุ์ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวน้อยๆดำๆน่ะหลายอยู่จ้ะ ยิ่งกินก็ยิ่งมัน สำหรับมื้อนี้หล้ากะสิพอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พบพ้อกับอีหล่าพาเพลินได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ